สวัสดีครับมาพบกับก๊อตอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก๊อตมีทั้งฟีเจอร์ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆของตัว Galaxy Note 20 Ultra 5G มาฝากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์กันก่อนว่าฟีเจอร์เด่นๆของตัว Galaxy Note 20 Ultra 5G เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตการใช้ตัวของ Samsung Note นะครับใน Galaxy Note 20 Ultra 5G เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามีฟีเจอร์อะไรเด่นๆที่ ผมแนะนำบ้างนะครับ ฟีเจอร์แรกนะครับ นั่นก็คือการแปลงลายมือเป็นตัวพิมพ์ได้ นะครับ ก็คือมีประโยชน์มากๆเลยในการที่ว่าเราเขียนงานเนี่ยแล้วเราจะต้องเอางานไปส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องแบบไปพิมพ์ซ้ำ เราก็สามารถแปลงลายมือเนี่ยของเรานะครับ เป็นตัวพิมพ์ได้เลย จะสามารถแปลงได้นะครับ อยู่2แบบเดี๋ยวดูแบบแรกกันนะครับ แบบแรกอย่างเช่น ผมพิมพ์ว่าผมเขียนว่า Samsung นะครับ เรากดไปที่ตัวนี้ นะครับ ตัว T ตัวนี้เรากดไป นะเราก็จะแปลงให้นะครับ เป็น ตัวพิมพ์ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบที่2คือเราสามารถกดไปที่ นะครับ โหมดในการที่ว่าเราจะพิมพ์นะครับ เรากดไปที่แถบ3แถบเนี่ย มันจะมีเขียนด้วยมือ นะครับ เราก็สามารถเขียนไปได้เลยนะครับว่า นะครับ เราก็สามารถเขียนไปแล้วมันจะกลายเป็นตัวพิมพ์ให้เรา อันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับ ใครที่จดโน้ตนะครับ แล้วก็ จะส่งงานแล้วก็ไม่ต้องไปพิมพ์ซ้ำ นะครับ ก็สามารถแปลงลายมือเป็นตัวพิมพ์ได้เลย อย่างที่2นะครับ มันก็คือการแปลงรูปร่างต่างๆเนี่ยให้มีความสวยขึ้น คุณลูกค้าเนี่ยจะสังเกตว่าแบบเวลา เราพิมพ์เขียนวงกลมอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ หรือสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีความแบบเป็นเส้นโค้งเส้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยากให้มันมีความแบบ เหมือนแบบเป็นวงกลมก็เป็นวงกลมจริงๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถไปที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงเลื่อนด้านล่างนะครับ มาที่เนี่ยครับ รูปสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม พอกดไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะวาดรูปวงกลมอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะปรับให้เราเป็นวงกลมเลย หรือว่าสี่เหลี่ยม ก็เป็นสี่เหลี่ยมที่ตรงนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลย เอาไว้แบบพอตกราฟพอตอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ ส่วนอย่างที่3นะครับ นั่นก็คือ คุณลูกค้าเวลาเรารีบเขียนอย่างเงี้ยครับ แล้วมันเป็นตัวเอียงเนี่ยแต่เราอยากให้มันเป็นการจัดหน้าที่สวยๆขึ้นเนี่ยครับ เนี่ยเราก็สามารถทำให้มันเป็นตัว ที่ตรงขึ้นได้ อย่างเช่นเนี่ยผมเขียนอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยมันเอียงอยู่เราก็สามารถทำให้มันตรงได้ โดยการแบบที่ตรงนี้นะครับที่มันมี บรรทัดแล้วก็เป็นเครื่องหมายลูกศรให้มันตรงเป็นการจัดหน้านะครับ เนี่ยเรามัน ตัวของโปรแกรม AI ครับเรามันก็สามารถจัดหน้าพยายามจัดหน้าให้เราว่าให้มันตรงขึ้น อันนี้ก็เป็นสะดวกมากๆเลยเวลาถ้าเรารีบเขียนแล้วพอเรากลับมาอ่านเนี้ยเราต้องไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาโทรศัพท์อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถจัดตรงนี้ให้มันตรงแล้วเราก็จะสามารถกลับมาอ่านได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วย ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยสำหรับฟังก์ชันนี้ ส่วนอย่างที่3นะครับอันนี้ ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือการแก้ไขงานนะครับบน PDF ได้หรือว่าเซ็นเอกสารก็ได้นะครับอย่างเช่นอย่างผมโหลดไฟล์ตัวอย่างมา อย่างนี้ ผมสามารถนำเข้าไฟล์ PDF มาได้เลยนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถขีดเขียนหรือเซ็นตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ ส่งออกแชร์ไป นะครับเราก็สามารถกดที่แชร์ตรงนี้ กดแชร์เป็น PDF เป็นไฟล์ของ Samsung Note หรือว่าเป็น Microsoft Word ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถแชร์ไฟล์ได้หลายแบบเลยนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟีเจอร์ดีๆ ส่วน Promotion ของตัว Galaxy Note 20 Ultra 5G เนี่ย นั่นก็คือ Galaxy Note 20 Ultra 5G ราคาเต็มอยู่ที่ 42,900 ตอนนี้นะครับเรามี Promotion คุณลูกค้ารับส่วนลดไปเลย 10,000 บาท เหลือเพียง 32,900 บาทเท่านั้น รีบมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้นะครับทางร้านเนี่ยเครื่องมีจำนวนจำกัดจริงๆ นะครับผม หรือว่าสามารถมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 092-518-5588 นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ Promotion ดีๆครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ